สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับคำถามที่ว่าขมับตอบจะมีผลอย่างไรกับโหงวเฮ้งและจะมีผลอย่างไรกับความรักนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันค่ะว่าขมับมีผลอย่างไรนะคะตำแหน่งขมับนะคะได้รับพลังมาจากหูนะคะ หรือเรียกว่าดาวธาตุทองเนาะดังนั้นเนี่ยตำแหน่งขมับเนี่ยยังมีการเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกับตำแหน่งปลายคิ้วอีกนะคะ และขมับยังเป็นบริเวณที่เรียกว่าวังสมรสค่ะใช้ในการอ่านโชคชะตาที่เกี่ยวข้องกับหนึ่งนะคะ การได้รับการอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่นะคะ อันที่สองนะคะ การได้รับการสนับสนุนจากคนรักนะคะ อันที่สามนะคะ ความสามารถในการหาเงินนะคะ แล้วก็อันที่สี่นะคะ บ่งบอกถึงนะคะ การอยู่ร่วมกันของคนรักและก็การบริหารทางการเงิน ดังนั้นนะคะตำแหน่งของขมับเนี่ยเราเรียกว่าประตูชู้หรือประตูคู่ชีวิตนะคะ การที่เราจะมีความรักที่ดี เราก็สามารถอ่านโชคชะตาของเรานะคะ ได้จากใบหน้าของเราตรงขมับนี้เองนะคะ และลักษณะขมับที่ดีควรจะต้องเป็นขมับที่อวบอิ่มมีสีอมชมพูนะคะ จะประสบโชคดีทางด้านความรักเนาะ แต่ถ้าขมับที่ปูดโปนเกินไปก็มักจะเป็นคนที่หึงโหดหรือบางครั้งได้คู่ครองที่ขี้หึงค่ะสำหรับขมับที่ตอบนะคะบ่งบอกถึงคู่ครองคนรักไม่ค่อยตามใจคุณ คุณจะต้องเป็นคนเอาอกเอาใจคนรักเองนะคะ แต่ถ้าขมับมีความหมองคล้ำหรือมีรอยดำๆเกิดขึ้นหรือเขียวๆนะคะบ่งบอกว่าคุณมักจะมีความรักแล้วเกิดความทุกข์อกทุกข์ใจนะคะ ทุกข์ทนกับความรักหรือบางครั้งถูกคู่ครองคนรักกดขี่ไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองเท่าที่ควร หรือบางครั้งเนี่ยมักจะต้องเป็นคนที่เหนื่อยกับคู่ครองหรือดูแลคู่ครองด้วยตัวของคุณเองค่ะนะคะ แต่ถ้าใครนะคะมีไฝนะคะ ที่บริเวณปลายคิ้วบริเวณขมับและบริเวณใต้ตา ตรงนี้นะคะอาจจะอ่านได้ว่าหนึ่งนะคะคุณอาจจะมีโอกาสผิดหวังเรื่องความรักเกิดขึ้นนะหรือเขารักคุณไม่จริง อันที่สองนะคะเวลารักใครแล้วนะคะ มักจะถูกหลอกให้รักด้วยผลประโยชน์ทางการเงิน หรือผลประโยชน์ใดๆก็ตามค่ะ และอันที่สามนะคะยังบ่งบอกได้ว่าถ้าคุณมีไฝที่บริเวณปลายคิ้วหรือบริเวณขมับเนี่ยนะคะ ให้ระวังในเรื่องของรักซ้อนซ่อนเงื่อน หรือการมีโรคใบที่สองใบที่สามใบที่สี่นั่นเอง ดังนั้นนะคะเมื่อเรารู้แล้วว่าขมับของเรานะคะ มีชี่ที่ไม่ดีเราก็ควรปรับปรุง แต่ที่สำคัญมากไปกว่าโหงวเฮ้งก็คือการรู้จักเลือกคนรักมาเป็นคู่ครอง หรือเรียกว่าศิลปะในการมีคู่ Art of Living นะคะ จะรักใครชอบใครจะอยู่กับใคร ควรศึกษาให้ดีก่อน แล้วก็ค่อยตัดสินใจคบ และท่านมีโอกาสจะได้พบ